ทางเท้า ทางด่วนมอเตอร์ไซค์ ปัญหาของสังคมสมยอมที่สะสมมานานจนกลายเป็นเรื่องปกติที่เรามักเห็นกันอยู่จนชินตาทุกวี่วัน คือปัญหารถจักรยานยนต์ขับขี่ขึ้นบนทางเท้าซึ่งสร้างความเดือดร้อนกับผู้สัญจรบนทางเท้าเนื่องจากปัญหาการจราจรในเขตเมืองและความขาดระเบียบวินัยของคนบางกลุ่ม ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นบนทางเท้าเพื่อหลีกเลี่ยงรถติดบนถนน จึงส่งผลกระทบกับผู้คนที่เดินอยู่บนทางเท้ากลายเป็นปัญหาที่สะสมมาเป็นเวลานาน เรานิ่งเราเฉย เราปล่อยให้ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นจนกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เราเห็นอยู่จนชินตา จึงเกิดปัญหาต่างๆที่ตามมาจากการนิ่งเฉยนี้ เกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนบนทางเท้าเกิดความลำบากต่อการสัญจรบนทางเท้า ทางเท้าชำรุดเสียหายเสียงบประมาณซึ่งเป็นภาษีของเรานำมาบำรุงรักษา ทุกวันนี้ปัญหารถจักรยานยนต์ขับขี่บนทางเท้ากลายเป็นเรื่องปกติจนบางครั้งเราเองยังรู้สึกว่าเป็นส่วนเกินที่ไปเบียดเบียนทางด่วนของพี่ๆจักรยานยนต์ เราเดินเดินอยู่บนทางเท้ายังโดนบีบแตรไล่ ปากซอยหลายๆที่ถูกยึดทางเท้าเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้าง เวลาเราข้ามถนนมองซ้ายมองขวาอาจยังไม่ปลอดภัยเพียงพอ ต้องมองซ้ายมองขวาเวลาจะเดินขึ้นทางเท้าอีกด้วยพรบจราจรทางบกพุทธศักราช 2522 กำหนดไว้ว่าห้ามขับรถบนทางเท้าโดยไม่มีเหตุอันสมควรเว้นแต่รถเข็นสำหรับทารก คนป่วยหรือคนพิการ หากฝ่าฝืนมีโทษปรับตั้งแต่ 400 ถึง 1,000 บาท ข้อหานี้เป็นข้อหาที่รวมอยู่ใน 13 ข้อหาที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือปชน.ให้เข้มงวดจับกุมโดยไม่มีการออกใบเตือนเพราะเป็นเรื่องที่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นถ้าเจอต้องจับปรับทันที หลายคนคงมีคำถามในใจว่าในเมื่อการขับขี่จักรยานยนต์ขึ้นบนทางเท้าเป็นสิ่งผิดกฎหมายแต่ทำไมเรายังเห็นจักรยานยนต์ขี่บนทางเท้าเสมอจนดูเป็นเรื่องธรรมดา การปล่อยปละละเลยจากเจ้าหน้าที่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ก่อให้เกิดปัญหานี้ขึ้นรวมทั้งพวกเราผู้ใช้ทางเท้าที่รับผลกระทบโดยตรงจากปัญหานี้ เรายอมและนิ่งเฉยเกินไปหรือเปล่าทั้งที่เรากำลังถูกคนทำผิดกฎหมายละเมิดสิทธิ เราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป หรือเราจะลุกขึ้นมาเปลี่ยน อย่างน้อยๆ เราช่วยกันเป็นหูเป็นตา ส่งเรื่องร้องเรียน ช่วยกันทำเพื่อเป็นพลัง เพื่อเป็นแรงกระตุ้นให้เจ้าหน้าที่กวดขันอย่างจริงจังกับปัญหาเหล่านี้ เราต้องเปลี่ยนเพื่อสร้างสังคมที่ดีขึ้น เพราะสังคมคือเรื่องของเราทุกคน